สนุกคิดวิทย์ครูยอด
สวัสดีครับนักเรียนก็กลับมาพบกับครูยอดนะครับป .สี่ ทุกคนใช่ไหมวันนี้ก็มาด้วยความแปลกตาใช่ไหมครับมาเรียนทางออนไลน์กันนะครับนักเรียนจำได้แล้วใช่ไหมเราเคยเรียนกันไปก็คือมีสัตว์ใช่ไหมเราเรียนเรื่องสัตว์กันไปใช่ไหมครับอ่าสัตว์แบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังแล้วก็สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังถูกต้องไหมครับนักเรียนน่าจะพอจำได้แล้วทีนี้เดี๋ยวกิจกรรมที่เราจะทำวันนี้นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมหน้าสี่สิบสี่กันนะครับหน้าสี่สิบสี่แต่ก่อนจะทำนักเรียนต้อง ดูนะครับดูสัตว์ทั้งยี่สิบประเภทนี้ก่อนนะครับสัตว์มีอะไรบ้างอ่ะมาดูด้วยกันพร้อมกันนะครับ มีเต่าใช่ไหมครับมีเต่า เป็ด เสือ กบ กิ้งก่าอันนี้คือซาลาแมนเดอร์นะครับ ซาลาแมนเดอร์นก ปลา ปลากระเบน ใช่ไหมครับเก้าแล้วนะเก้าแล้วนะครับ ไส้เดือนดินนะครับอันนี้คือไส้เดือนดิน หมีแพนด้า แมงมุม เรียกว่าอะไรครับนักเรียนเรียกว่าอะไร ใช่ปลาดาวไหมไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะมันไม่ใช่ปลาเนาะเรารู้แล้วนะครับมันเรียกว่าดาวทะเลนะครับดาวทะเล กุ้ง ดอกไม้ทะเล ผึ้ง พยาธิตัวตืบนะครับอันนี้คืออะไรครับ อันนี้ก็คือฟองน้ำใช่ไหมครับฟองน้ำ หมึกแล้วก็หอยทากเห็นไหมครับตอนนี้นักเรียนรู้จัก เนี่ยครูมีภาพสัตว์ให้นักเรียนทั้งหมดยี่สิบชนิดนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับนำภาพสัตว์ทั้งหมดนี้มาจัดแล้วก็จำแนกประเภทนะครับก็คือเราจะมาทำกิจกรรมที่สองกันก็คือเราจะจำแนกสัตว์ได้อย่างไรนะครับ กิจกรรมนี้ทำเพื่ออะไรอันนี้จดลงตามได้เลยนะครับก็คือทำเพื่อสังเกตแล้วก็อธิบายโครงสร้างภายนอกแล้วก็โครงสร้างภายในของสัตว์ชนิดต่างๆนะครับสองก็คือจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่มนะครับโดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์เนาะการทดลองมีสองตอนนะครับตอนแรก เราจะมาสังเกตก่อนเนาะสังเกตกิจกรรมแรกนะครับครูจะให้นักเรียนใช้ลักษณะภายนอกเป็นเกณฑ์นะครับใช้ลักษณะภายนอกเช่นเมื่อกี้เราดูมาแล้วอะครับอ่ายี่สิบชนิดเมื่อกี้เราใช้ลักษณะภายนอกเป็นเกณฑ์ใช่ไหมใช้เกณฑ์อะไรดีนะแล้วจะมาแบ่งกลุ่ม อ่าลองดูภายนอกสิดูอีกรอบดูอีกรอบ ใครดูไม่ทันก็กดหยุดไว้ก่อนแล้วก็ลองดูนะครับลองทำด้วยตัวเองก่อนนะครับเช่นเกณฑ์ภายนอกครูใช้เรื่องของการมีปีกไม่มีปีกนั่นเลยครับถ้ามีปีกไม่มีปีกใช่ไหมครับแสดงว่ากลุ่มที่หนึ่งครูอาจจะเป็นมีปีกกลุ่มที่สองก็เป็นไม่มีปีก มีปีกคืออะไรมีปีกเช่น เป็ดใช่ไหมครับนกใช่ไหมมีปีก อ่าไม่มีปีกเช่นกิ้งก่ากบอ่าไม่มีปีกเห็นไหมครูได้สัตว์สองจำพวกแล้วใช่ไหมครับหรือครูบอกอืม เปลี่ยนค่ะหนูอยากดูเป็น ขนมีขนไม่มีขนใช่ไหมครับกลุ่มที่หนึ่งก็อาจจะเป็นมีขนเช่น อ่า เป็ดใช่ไหมครับมีขนเสือมีขน นกมีขนใช่ไหมครับหรืออ่ะมาดูหน้านี้มีอะไรมีขนไหมอ่ะก็มีผึ้งใช่ไหมครับมีขนใช่ไหมมีแพนด้ามีขน แต่สัตว์กลุ่มที่ไม่มีขนเช่นอะไรไส้เดือนดินไม่มีขนพยาธิตัวตืดไม่มีขนใช่ไหมครับอ่ากบไม่มีขนใช่ไหมครับแบบนี้ครับก็คือเลือกให้นักเรียนเลือกนะครับว่าจะใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกนะครับใช้เกณฑ์อะไรนักเรียนก็จดลงมาในนี้เลยเขียนลงมาเลยครับเกณฑ์ที่นักเรียนใช้จำแนกคือ คืออะไรมีขนไม่มีขน ก็ได้หรือใครบอกว่ามีปีกไม่มีปีกบางคนอาจจะดูเป็นมีขาไม่มีขาอะไรแบบนี้ครับแล้วเรียนก็มาใส่ลงในกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่ ถ้าเราได้มีปีกไม่มีปีกกลุ่มที่หนึ่งเราก็เป็นมีปีกเช่นเขียนมา ไม่มีปีกเช่นอะไรก็เขียนสัตว์ชนิดนั้นมานะครับเห็นไหมกิจกรรมนี้ง่ายมากฝึกให้นักเรียนทำเองนะครับจำแนกประเภทสัตว์ทั้งยี่สิบประเภทนี้โดยใช้ลักษณะภายนอกนะครับโดยใช้ลักษณะภายนอกนะครับทำให้เสร็จนะครับทำให้เสร็จก่อนกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยดูต่อในกิจกรรมถัดไปนะครับ
สนุกคิดวิทย์ครูยอด
อ่านักเรียนทำกิจกรรมเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับใครทำเสร็จแล้วนะครับก็มาดูกิจกรรมถัดไปนะครับหน้าสี่สิบห้าเนาะจริงๆแล้วสัปดาห์นี้ที่ครูบอกใช่ไหมครับที่ครูบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีการทดลองกันเนาะแต่พอมันติดสถานการณ์นี้เราก็ไม่สามารถทดลองได้นะครับก็สิ่งที่จะทดลองนะครับ ก็คือเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยจริงๆเนาะจริงๆแล้วเราจะต้องมีปลามาหนึ่งตัวแล้วก็กุ้งมาอีกหนึ่งตัวใช่ไหมครับแล้วเราจะมาดูโครงสร้างของมันกันนะครับแต่ตอนนี้พอเราไม่มีทำยังไงครูจะให้กิจกรรมนี้นะครับครูจะให้นักเรียน search นะครับ search อินเทอร์เน็ตนะครับให้นักเรียน search อินเทอร์เน็ตถึง โครงสร้างภายนอกแล้วก็โครงสร้างภายในของปลาแล้วก็กุ้งนะครับนักเรียนลองไป search ดู search เสร็จทำยังไงต่อนักเรียนมาดูตรงนี้ครับ โจทย์บอกว่า ให้นักเรียน สังเกตโครงสร้างภายนอกของปลาก่อนใช่ไหมครับนักเรียนก็อ่ะมีปลามาเลยถ้าใครบ้านมีปลาอยู่พอดีก็เอาปลามาสังเกตเลยนะครับบ้านใครมีก็เอามาสังเกตแต่ถ้าไม่มีก็ search search อินเทอร์เน็ตนะครับ search อินเทอร์เน็ตแล้วก็วาดมาว่าโครงสร้างภายนอกของปลาเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างมีเกล็ดไหมมีหางมีครีบมีหนวดมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับใส่มานะครับอีกอันหนึ่งก็คือโครงสร้างภายนอกของกุ้งนะนักเรียนก็วาดมานะครับว่ากุ้งเป็นยังไงบางคนบ้านมีกุ้งอยู่พอดีเอากุ้งมาสังเกตซิใช่ไหมครับหรือบางคนไม่มีก็ search อินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหมครับรูปในเน็ตเยอะแยะใช่ไหมครับเยอะเลยเราสามารถ search แล้วก็หาข้อมูลจาก อินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหมครับใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวาดภายนอกเสร็จอ่าก็ลอง search ลักษณะภายในซิว่าโครงสร้างภายในของปลา เป็นยังไง โครงสร้างภายในของกุ้งเป็นยังไงนะครับใช่ไหมครูรู้ว่าเนี่ยเรายังไม่ทัน search หรอกเรารู้แล้วว่ามันแตกต่างยังไงแต่ลอง search ดูก็ได้นะครับหรือบางคนที่บ้านมีกุ้งมีปลาอยู่พอดีลองผ่าดูนิดนึงซิว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ลองวาดออกมานะครับกิจกรรมนี้ไม่ยากนะครับหน้าสี่สิบห้านักเรียนก็แค่วาดรูปให้สวยงามเนาะพอนักเรียนวาดเสร็จนะครับ มาทำกิจกรรมหน้าต่อไปกิจกรรมหน้าต่อไปนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนจำแนกสัตว์ตามการ มีกระดูกสันหลังหรือว่ามีหรือว่าไม่มีกระดูกสันหลัง เนาะทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนมีอันไหนไม่มีใช่ไหมครับเราใช้สัตว์ยี่สิบ ชนิดอันเดิมเลยนะครับแต่ครูจะมีภาพนี้ให้นักเรียน อ่า ใช่ไหมครับเห็นไหมครับอันนี้คืออะไรสุนัขใช่ไหมครับเต่าเป็ดสลาแมนเดอร์กบกิ้งก่า อ่า นกใช่ไหมครับปลาปลากระเบน หมีแพนด้าใช่ไหมครับแมงมุมไส้เดือนดินเนี่ยครับครูจะให้นักเรียนดูสัตว์ทั้งยี่สิบชนิดนี้เสร็จแล้วก็จำแนกเนาะแต่อันนี้ครูให้ใช้เรื่องของการมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์เท่านั้นนะครับให้ใช้เรื่องของการ มีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์เพราะฉะนั้นถ้าใช้มีกระดูกสันหลังเราจะแบ่งได้กี่กลุ่มครับ ก็ต้องแบ่งได้แค่สองกลุ่มใช่ไหมเราจะแบ่งได้ สองกลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่มสัตว์ที่ มีกระดูกสันหลัง อ่าอันนี้ครูเขียนให้เลยนะครับมีกระดูกสันหลัง มีอะไรบ้างนักเรียนก็ไปดูว่าภาพว่าสัตว์ตัวไหนมีกระดูกสันหลังก็เขียนลงมา กลุ่มที่สองก็คือสัตว์ที่ ไม่มีกระดูกสันหลัง ก็ไปดูจากบัตรภาพเมื่อกี้ที่ครูให้ไว้ครับยี่สิบชนิดว่าอะไรไม่มีกระดูกสันหลังบ้าง ใช่ไหมครับพอนักเรียนทำเสร็จก็ตอบคำถามให้หมดนะครับทำเสร็จก็ตอบคำถามให้หมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าทำเสร็จนะครับวันศุกร์นะครับครูจะส่งเฉลยกลับไปให้นะครับแต่ระหว่างนี้ให้นักเรียนฝึกทำตัวเองลองคิดลองอะไรให้เต็มที่นะครับก็เนาะจะได้มีการแบบพัฒนาใช่ไหมอยู่ว่างๆแล้วก็ ดูคลิปดูอะไรวนไปใช่ไหมครับจะได้ ทำทำข้อสอบได้ดีขึ้นเนาะเวลาทำข้อสอบเวลาอย่างเงี้ยเราก็จะแม่นยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจำให้ได้นะว่าสัตว์ไหนมีกระดูกสันหลังสัตว์ไหนไม่มีกระดูกสันหลังนะครับแล้วเจอกันครั้งหน้าครับ ตั้งใจทำงานนะ
สนุกคิดวิทย์ครูยอด